สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะวันนี้
แบกลงซ้ำนี่ก็เอ๊ะแบกขึ้นมันไหนวะ
แต่เช้าเลย โทรเรียกเสียต้ากับลูกน้องมา แบกถุงข้าว ข้าวของปีที่แล้วค่ะ มันเหลือเยอะ ปีนี้ก็เลย
ใช่ลูกใช่ลูก
บนเดนี่ค่ะพนักงาน สายฮาประจำหมู่บ้านนะ นี่ก็เสียตา เสร็จกรีดยางพอดีค่ะ โทรเรียกมาไวมากเลย มาช่วยแบกถุง ปีก่อนก็ช่วยแบกขึ้นค่ะ มาปีนี้แบกจากบนบ้านลงมาข้างล่างอีกเหมือนเดิม เพราะว่าบ้านวุ้นไม่มีเล้าเนาะ วุ้นเอาไว้บนบ้าน เพราะว่าบนบ้านไม่มีคนนอน ก็เลยเอาไว้เอาเป็นยุ้งข้าวเลย แต่ก็ไม่เยอะหรอก30กระสอบ 30 ถุง ปีนี้กินหมดไป15ถุง เหลือ15ถุง เหลือ14ถุง ก็เลยว่าจะเอาไป ขายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันวุ้นก็จะได้ ไป เกี่ยวข้าวที่นาแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวใหม่ โอ้ บริการขับรถมาให้ใส่คอกให้คืนเรียบร้อยเลยค่ะ อยู่ในรถแล้วก็14ถุง เดี๋ยวต้องมาให้ลูกน้องขับไปขายอยู่บ้านซาด
มองดีบ่อยู่ได้ว่ะ ลงไปได้ว่ะ
เอาไว้ไม่ต้องเอาไปเรียน
เอาไปแล้วว่า
ไปแล้วมาแล้วหมู่บ้าน
เบิดดอก
ได้แลนแต่น้ำบ้าน
แทนแต่ของพี่น้องว่าสั่งว่า
กำลังเริ่มเนาะ
เออกำลังเริ่ม
แมน เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวรถเก๋งไปเปลี่ยนปืนล้อมา
เมื่อแล้วบ่สวงจักเทียโอ้ย
ฮะ
มันดังซีสร้างบอกบ่คือกันจากสร้าง สองสร้างบอกลูกปืนสร้างแม็กหมู่บ้านบอกว่าเป็นน้ำรอ
ไปอัน ไปอันนี้ย่ำไหน เดี๋ยวแล้วย่ำไหนครับ
โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มารีวิวนิดๆหน่อยๆเนาะ เผื่อจะมี FC คิดถึงเจ้าร็อกกี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงขนข้าวนะคะ ปีนี้วุ้นก็ไม่ได้ตีเล็กก็ไม่ได้ขับเองค่ะ ปีนี้จ้างลูกน้องค่ะ แต่ว่าขับแถวบ้าน เริ่มออกงานแล้วเมื่อวานก็ออกแล้ว แต่งานยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ คนแถวบ้าน ก็เลยจะประมาณนี้แหละ นี่เลยชมเจ้าร็อกกี้ ช่วงนี้ยังไม่หล่อนะคะ เพราะว่าใส่ไม่ได้ เดี๋ยวไปลงคันแทนา เดี๋ยวไป ลุย เดี๋ยว เกาะอีก กันชนเลยไม่ได้ใส่ โอเคค่ะ ไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะ นี่ข้าว นี่จะเอาไปขาย 14 ถุง วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ